เปิดประวัติบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล นายตำรวจคนดังหลายคดี อย่างล่าสุดก็คือคดีสะเทือนขวัญ กำนันนก สั่งฆ่านายตำรวจ แต่รู้ไหมครับว่าเส้นทางการทำงานของบิ๊กโจ๊กไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ต้องยืนหยัดต่อสู้กับอุปสรรคมากมาย และยังเคยประสบอุบัติเหตุในชีวิตราชการ แต่ก็สามารถหวนคืนวงการสีกากีได้อย่างสมศักดิ์ศรี และเต็มความภาคภูมิเหมือนในวันนี้ เราจะพาไปทำความรู้จักบิ๊กโจ๊ก นายตำรวจผู้โด่งดังคนนี้กันครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล เกิดเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2513 ที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เป็นลูกชายของนายตำรวจ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมหาวชิราวุธ และโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 31 จบการศึกษาปริญญาตรี รัฐศาสตร์บัณฑิต จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 47 และเป็นประธานรุ่นอีกด้วย บิ๊กโจ๊กเริ่มต้นเส้นทางการทำงานในตำแหน่งรองสารวัตรในปีพ.ศ. 2537 โดยเป็นรองสารวัตรอยู่ 6 ปีกับอีก 1 เดือน ก็ได้ขึ้นเป็นสารวัตรและทำหน้าที่ได้ 4 ปี 8 เดือน ก็ได้ขยับเป็นรองผู้กำกับการ ก่อนจะทำงานในตำแหน่งดังกล่าวอยู่อีก 4 ปี จึงได้ขยับเป็นผู้กำกับการติดยศพันตำรวจเอก หลังได้ขึ้นเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และทำงานได้ประมาณ 4 ปี บิ๊กโจ๊กก็ได้ขยับเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา และเป็นผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาส่วนหน้า ดูแลพื้นที่อำเภอจะนะ นาทวี สะบ้าย้อย และเทพาจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดง เป็นพื้นที่ภัยความไม่สงบของชายแดนใต้ จนได้รับการนับอายุราชการทวีคูณ และทำให้บิ๊กโจ๊กได้ขึ้นเป็นผู้บังคับการติดยศพลตำรวจตรีด้วยวัยไม่ถึง 45 ปี ในยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นผบ.ตร.บิ๊กโจ๊กได้ขึ้นเป็นผู้บังคับการประจำสำนักผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยทำหน้าที่ประสานงานนายกรัฐมนตรี ซึ่งทำงานประสานใกล้ชิดกับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น และหลังจากนั้นไม่นานบิ๊กโจ๊กก็ได้ขยับตำแหน่งเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว ในปีพ.ศ. 2558 ต่อมาบิ๊กโจ๊กได้ขยับเป็นผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองในปีพ.ศ. 2561 ซึ่งถือเป็นผู้บัญชาการอายุน้อยที่สุดในวงการสีกากี ติดยศพลตำรวจโทด้วยวัยเพียง 48 ปี นอกจากนั้นบิ๊กโจ๊กยังเป็นคณะทำงานศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ และมีอำนาจจับกุมทั่วประเทศ ซึ่งถือเป็นช่วงที่มีการแถลงจับกุมในคดีของบิ๊กโจ๊กมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ และทำให้บิ๊กโจ๊กกลายเป็นตำรวจเนื้อหอมและถูกกล่าวถึงมากที่สุด และเส้นทางของบิ๊กโจ๊กก็ต้องมาสะดุดลง เมื่อได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดิม อย่างไรก็ตาม ไม่มีการเปิดเผยสาเหตุในการโยกย้ายฟ้าผ่าในครั้งนั้น และไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนความผิดอย่างใด จนวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2562 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กขาดจากตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และให้โอนไปเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กก็ไม่ปรากฏในหน้าข่าวอีกเลย ต่อมาในปี พ.ศ. 2563 บิ๊กโจ๊กได้ลาอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาที่ประเทศอินเดีย ก่อนจะกลับมารับตำแหน่งที่สำนักนายกรัฐมนตรี ทำเนียบรัฐบาล ในตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษ โดยรับผิดชอบเสนอแนะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการร้องทุกข์ของประชาชน อย่างไรก็ตาม ในวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2563 บิ๊กโจ๊กได้ยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์ ต่อศาลปกครอง กรณีออกคำสั่งโยกย้ายไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ถูกศาลตีตกไป กระทั่งปี พ.ศ. 2564 บิ๊กโจ๊กได้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง และได้ comeback กลับเข้ารับราชการตำรวจ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมกับผลงานจับกุมหลายคดีใหญ่ ที่เป็นที่สนใจของประชาชนทั่วประเทศ